Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบมาสัก 2 สัปดาห์แล้ว แล้วก็จริงๆ วางคิวไว้ว่าจะมารีวิว ก็โดนแซงคิวอยู่เรื่อยๆนะครับ จากสัมภาษณ์บ้างจากอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้ตั้งใจว่าจะกลับมารีวิวเล่มนี้ให้จบนะครับ คือยังไม่ได้รีวิวเลยนะ แต่ว่าจะทำรวดเดียวให้จบ หนังสือชื่อว่า Drive นะครับ โดยคนเขียนคือคุณ Daniel Pink เริ่มต้นอย่างนี้ครับ จริงๆ ผมได้ยินชื่อหนังสือเล่มนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นคนที่ติดตามผลงานของผู้เขียนก็คือคุณ Daniel Pink เนี่ยนะครับตั้งแต่หนังสือที่ชื่อว่า When นะครับ คราวนี้ มีโอกาสก็เลยซื้อมา ปรากฏว่าต้องบอกแบบนี้นะครับ อาจจะมีบางท่านอาจจะชอบหรือบางท่านอาจจะไม่ชอบก็แล้วแต่นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเล่มนี้เหตุผลง่ายๆครับ เล่มนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่เราเรียกว่าแรงจูงใจภายในนะ ผมเริ่มเกริ่น ภาพรวมก่อนนะครับ จริงๆหนังสือเล่มนี้ก็เคยถูกวิจารณ์ว่าเอ้ยมันยาวเกินไปหรือเปล่า เรื่องมันอยู่นิดเดียวเองทำไมต้องพูดถึงเยอะแยะมากมายนะ ถ้าสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแรงจูงใจภายในคืออะไร อาจจะไม่จำเป็นต้องอ่านเล่มนี้นะครับ ไปอ่านในเน็ตอ่านอะไรก็รู้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่อินกับเรื่องของแรงจูงใจภายในหน่อย ก็คืออยากศึกษาให้ลึกหน่อย ผมก็ยังชอบเล่มนี้นะ ผมอธิบายแบบนี้ก่อน มนุษย์เราเนี่ยจะมีแรงจูงใจอยู่ 2 ประเภทนะครับ แรงจูงใจประเภทแรกเขาเรียกว่า extrinsic motivation หรือแรงจูงใจภายนอก มันแปลว่าอะไร แรงจูงใจภายนอกเนี่ยมันเป็นแรงจูงใจที่มันเกิดจากสิ่งอื่น ๆ ที่อยู่นอกตัวเรา เอาง่ายที่สุดที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ก็คือ การที่เราไปทำงานเนี่ยถามว่าอะไรจูงใจทำให้เราอยากไปทำงาน ข้อแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเงินเดือน เรื่องของสวัสดิการ เรื่องของโบนัสใช่ไหมฮะ สิ่งเหล่านี้ครับคือแรงจูงใจภายนอก ถ้าเกิดคุณมานะ คุณจะได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดคุณทำงานได้ดีตาม KPI ตามอะไรที่เขาตั้งไว้ เกณฑ์ที่เขาตั้งไว้เนี่ยคุณจะได้โบนัสเพิ่มเติมนะ พวกนี้คือการสร้างแรงจูงใจภายนอกถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะ มนุษย์ก็ต้องการเงินเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัว มนุษย์ก็ต้องการสวัสดิการต้องการโบนัส เพื่อที่เอาไปใช้จ่ายต่างๆนะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็จะจูงใจพนักงานได้ แต่ ถ้า โลกเราเนี่ยหมายถึงว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกจูงใจโดยใช้แรงจูงใจภายนอกอย่างเดียวเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าคนเราอ่ะก็จะไม่เลือก ทำงานในที่ที่ได้เงินเดือนน้อย เราก็จะไปหางานที่ได้เงินเดือนมากอย่างเดียวเลย แต่เคยเห็นเคสหลายๆเคสเคยสังเกตไหมครับ บางทีเนี่ยเราเห็นคนลาออกจากที่ที่หนึ่งที่ได้เงินเดือนเยอะ กลับไปทำงานกับอีกที่หนึ่งที่ได้เงินเดือนน้อยกว่า หรือนักศึกษาจบใหม่เนี่ย บางทีได้งาน2ที่นะแต่เลือกที่ที่เงินเดือนน้อยกว่า มันแปลว่าอะไรอ่ะมันแปลว่าแรงจูงใจภายนอกไม่ได้เป็นตัวแปรเดียวครับที่จะทำให้คนอยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันยังมีแรงจูงใจประเภทที่ 2 ที่เรียกว่าแรงจูงใจภายใน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า intrinsic motivation นะซึ่งเป็นเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้แหละครับ แรงจูงใจภายในตามชื่อเลยครับ มันเกิดจากในใจเราครับ มันเป็นสิ่งที่มันมีความหมายกับเรา มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเรา มันเป็นสิ่งที่มันเป็น passion ของเรา สังเกตไหมฮะว่า หลายๆ ครั้งเราไปทำงานที่มีเงินเดือนน้อยกว่า แต่มันเป็นงานที่ถูกใจเรามาก มันเป็นงานที่โอ้โห มันคือชีวิตเราเลยอ่ะ มันคือใช่เลยเนี่ย เรากลับชอบมากกว่าที่จะไปทำงานที่มี แรงจูงใจภายนอก เช่นเงินเดือนสูงกว่านะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเสมอ หรือไม่ต้องอะไรมากครับ หลายครั้งหลายคนเนี่ย ทำงานการกุศลทำกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ย ผมถามว่าทำแล้วได้เงินไหม คำตอบคือไม่ได้นะ อันที่2คือแล้วคุณทำไปเพื่ออะไรเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้เงิน คุณไม่ได้แม้กระทั่งบางคนเนี่ย ไม่อยากจะออกสื่อด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นคนทำคือไม่ต้องการเกียรติยศชื่อเสียงใดๆด้วยซ้ำแต่เขาทำเพราะเขาอยากทำครับ นั่นคือความหมายของแรงจูงใจภายในนะครับ โอเค คราวนี้หนังสือเล่มนี้มันเปิดมาว่าไง เขาก็บอกว่า โลกเราอะตั้งแต่ยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเราไปอิงแรงจูงใจภายนอกซะเยอะนะครับ เรามี assumption ที่บอกว่าคนจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อคนมีเงินเดือนเยอะ เราจะต้องจ่ายเงินเดือนตาม performance ของคนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ผิดอย่างที่ผมบอก แต่มันไม่ใช่สมการเดียว หนังสือเล่มนี้เขาก็มีประเด็นว่าอันนั้นมันเป็น operating system แบบเก่าอะ่ะ คือถ้าเป็น Windows ก็เป็น Windows 95 อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่น่าจะใช้ได้ในโลกปัจจุบันแล้วนะ เขาเรียกมันว่า motivation เนี่ยมี 3 ระดับนะ ระดับ motivation 1.0 เนี่ยเป็นระดับของการ survive อะพูดง่ายๆว่า เฮ้ย เราจะต้องอยู่รอด เราจะต้องไม่อดตาย เราจะต้องมีเครื่อง ที่พักเหมือนปัจจัย4อะครับ ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยให้เพียงพอนะนั่นคือ motivation 1.0 นะ motivation 2.0 ก็คือการเอาเงิน การเอาแรงจูงใจภายนอกเนี่ยมาเป็นตัวดึง สร้างแรงจูงใจ ใครทำ performance ได้ดีเนี่ยก็น่าจะได้เงินเยอะนะ แต่เขากำลังเล่มนี้ทั้งเล่มกำลังจะบอกว่า แต่เราควรจะเปลี่ยน operating system ได้แล้วนะ เปลี่ยนวิธีการคิดได้แล้วนะในเรื่องแรงจูงใจ มันน่าจะไปถึง motivation 3.0 ซึ่งเขาพูดถึงหลักๆ ก็คือแรงจูงใจภายในนี่แหละทำยังไงให้คน อยากที่จะสร้างแรงจูงใจเหล่านี้นะ มีบทบทหนึ่งนะที่ผมชอบและผมขออนุญาตเอามาแชร์นะครับ คือเขาบอกว่าอ้าวก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยต้องถามคำถามก่อนว่า มันมีข้อผิดพลาดยังไงหรอนะบทนี้คือบทที่ 2 ของหนังสือเล่มนี้นะเขาพูดถึง seven reason carrot and stick often don't work คำว่า carrot and stick คืออะไร carrot คือ ทำอะไรแล้วเราได้แครอทมันเหมือนอาหารที่เราชอบอะแบบนั้นอะทำแล้วได้รางวัลเนี่ยเราเรียกว่าแครอท stick ก็คือไม้คือทำอะไรไม่ได้แล้วเราจะถูกตี ถูกทำโทษนะฮะเพราะนั้น การที่เราให้รางวัลและทำโทษอะมันไม่ค่อย work แล้วล่ะ ซึ่งเขามีสาเหตุอยู่ 7 ข้อนะผมเลยขออนุญาตเอามาเล่าเลยนะ อันแรกสุดเนี่ยที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ระบบการให้รางวัลและการทำโทษไม่ work เนี่ย เขาบอกแบบนี้ครับไอ้ระบบรางวัลและทำโทษเนี่ยมันทำให้แรงจูงใจภายในหายไป พูดง่ายๆว่า ถ้าเราทำเพื่อรางวัลเพื่อล่ารางวัลเนี่ยเราจะไม่มีความรู้สึกอยากทำอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นบางคนบอกเอ๊ะทำไมนะ เชื่อไหมครับบางทีเนี่ยเราทำบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้กะว่าจะเอาเงินหรือเอาอะไรเลยนะเราแค่มีความสุขที่เราได้ contribute มีความสุขที่เราอยากทำแต่พอเราเอาเงินเข้ามาในสมการเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไอ้ความสุขนั้นกลับหายไป ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะครับในหนังสือเล่มนี้มีหลายตัวอย่างนะครับ มันมีประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเขาอยากให้คนไปบริจาคเลือดครับ คราวนี้พออยากให้คนไปบริจาคเลือดเนี่ย เขาก็หาวิธีเอ๊ะจะทำยังไงนะใหม่ๆคนก็ไปเพราะอะไรผมถามคนบริจาคเลือดในปัจจุบันก็ได้ครับว่าเราไปกันเพราะอะไรคำตอบของคนส่วนใหญ่เลยก็จะบอกว่าก็อยากบริจาคไงมันเป็นการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ แต่ในประเทศนั้นเนี่ยอยากทดลอง implement ก็คือเขาเห็นคนบริจาคน้อยเขาอยากกระตุ้นเขาก็บอกว่าเอางี้ต่อไปใครไปบริจาคเลือดจะได้เงิน ตามหลักเนี่ยขนาดบริจาคฟรียังขนาดนี้ถ้าบริจาคแล้วแจกเงินเนี่ยน่าจะเยอะขึ้นถูกไหม แต่ไม่จริงครับกลายเป็นว่าการให้เงินเนี่ยคนบริจาคน้อยลงเลยเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาไปขายเลือดเขาไม่ใช่บริจาคเลือดซึ่งแบบเลือดเนื้อเขาไม่ขายอ่ะ แปลกไหมครับ แต่นี่คือเรื่องปกติของมนุษย์เลยนะครับเมื่อเรามีเงินเข้ามาในสมการเนี่ย แรงจูงใจภายในบางอย่างเริ่มลดลงนะครับผมว่าไม่ได้แปลว่าเงินไม่ดีนะครับแต่กำลังจะบอกว่าถ้าใช้แบบไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ย ข้อแรกเลยครับมันไม่ work เพราะว่ามันจะไปลดแรงจูงใจภายใน ข้อที่2นะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยพอเอาเงินเข้ามาในสมการเกิดความเครียดเกิดความกังวลเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้แย่ลงอีก บางทีหลายๆอาชีพผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกอาชีพนะครับแต่พอเราเริ่มเอาเงินมาเป็นตัวล่อเอาเงินมาเป็นสมการหรือเอาการทำโทษมาเป็นตัวบังคับเนี่ยมันสร้างความเครียดจริงๆนะครับ performance จะแย่ลงสังเกตเอาง่ายๆก็ได้ครับนักกีฬาเนี่ย ตีลูกธรรมดาเอานักกอล์ฟก็ได้อะถ้าใครชอบเล่นกอล์ฟเนี่ยถ้าเป็นการซ้อมที่มันไม่มีอะไรไม่มีรางวัลไม่มีอะไรเนี่ยนะผมเชื่อเลยว่า ลูกเนี้ยตีลงหลุมสบาย แต่พอบอกว่านี่มันเป็น championship point อันนี้คือ ถ้าทำไม่ได้เงินหายไป 10 ล้าน เกิดความเครียดเมื่อเกิดความเครียดก็ตีกอล์ฟได้ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับพวกนักกีฬาเขาถึงต้องมีพวกนักจิตวิทยามาประกบนะครับเพื่อจะลดไอ้ตรงนี้ลงนะเพราะนั้นเนี่ย carrot and stick การทำโทษการให้รางวัลเนี่ยมันบางทีมันทำให้ performance ของคนเนี่ยลดลงด้วยนะ ข้อที่ 3 นะครับ มีงานวิจัยเยอะแยะที่พิสูจน์บอกว่าไอ้ระบบรางวัลและการทำโทษเนี่ยมันทำให้ creativity หายไป อันนี้เนี่ยผมต่อยอดให้ได้ครับ คือทำไมรางวัลและการทำโทษมันทำให้ creativity หายไป เอาง่ายๆครับ เราอยากได้รางวัล เพราะนั้นโจทย์ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ เป็นไปตามสิ่งที่เขาตั้งมาให้เรา เกณฑ์ที่เขาตั้งมาให้เรา เรามักจะไม่อยากจะแหกกฎเกณฑ์นั้น เพราะการแหกกฎเกณฑ์นั้นเนี่ยมันทำให้เราอาจจะไม่ได้รางวัล สมมุติว่า KPI เราคือทำโปรเจกต์ A ให้เสร็จ ถ้าเราทำโปรเจกต์ A ให้เสร็จเนี่ย เราจะได้โบนัส 3 เดือน นั้นโจทย์ผมชัดเจนคือโปรเจกต์ A ผมก็ทำเป็นหุ่นยนต์น่ะทำให้โปรเจกต์ A เสร็จ ทั้งๆจริงลึกๆ ผมอาจจะคิดว่าโปรเจกต์ B น่าจะ work กว่า โปรเจกต์ C น่าจะเจ๋งกว่า หรือวิธีการอื่นๆ น่าจะดีกว่าโปรเจกต์ A แต่ผมจะตัดความคิดนั้นทิ้ง เพราะความคิดนั้นไม่ได้ช่วยทำให้ผมได้รางวัลไง อารมณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับ บางทีเนี่ยพอเอาเงินเข้ามาเนี่ยเรื่อง creativity เราก็จะลดลงนะครับ ข้อ 4 นะครับ การที่เราใช้รางวัลและการทำโทษเข้ามาเนี่ยบางทีมันทำให้ ลดพฤติกรรมที่เราต้องการลงด้วย อันนี้เขาเรียกว่า moral hazard หรือพฤติกรรมที่มันอาจจะไม่พึงประสงค์ที่มันเกิดขึ้นจากอารมณ์ของการที่เรามุ่งไปที่รางวัล ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เรียกว่า moral hazard ซะทีเดียวหรอก แต่ว่ามันพูดถึง dysfunctional behavior นะ คืออย่างนี้ สมมุติว่าผมถูก judge จากจำนวนชิ้นที่ผลิตได้ต่อวันอย่างเงี้ย ถ้าผมผลิตของผมอยู่ฝ่าย production นะ ผมอยู่ฝ่ายผลิต ถ้าผมผลิตของได้เยอะต่อวันเนี่ย ผมก็จะได้โบนัสเยอะ เพราะนั้นสิ่งที่ผมทำคือผมก็จะรีบผลิต โดยที่ผมอาจจะรู้ด้วยนะ ว่าการรีบผลิตเนี่ยมันอาจจะทำให้ของไม่มีคุณภาพ มันอาจจะทำให้เกิดของเสีย มันอาจจะทำให้เกิด ของที่เอาไปใช้สัก 2 สัปดาห์แล้วจะแย่ แต่ผมต้องรีบผลิตไง เพราะนั้น <coughs> พฤติกรรมที่มันอาจจะออกมาก็คือจำนวนการผลิตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากการผลิตของแย่ๆออกมาไอ้อย่างเงี้ยคือ ข้อเสียของ carrot and stick นะครับที่ไปบีบให้ผมทำอะไรให้เยอะๆเร็วๆ แล้วพอเยอะๆเร็วๆแล้ว มันทำให้ behavior ผมเปลี่ยนไปนะครับ เป็นการ play game เป็นการเล่นเกมไปซะอย่างนั้นนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ carrot and stick คือระบบรางวัลเนี่ยมัน อาจจะนำไปสู่การโกงนำไปสู่ unethical behavior ก็คือพฤติกรรมที่แย่กว่าข้อเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมที่มันผิดจรรยาบรรณ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงโทษเนี่ยผมต้องบอกเลยการลงโทษบางทีมันมีความรุนแรงมากจนกระทั่งเรายอมรับโทษตรงนั้นไม่ได้ สมมติอย่างนี้ฮะไอ้เคสนี้ก็เกิดขึ้นจริงในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เราให้พนักงานขายประกันใช่ไหม แล้วเราบอกเขาบอกว่าถ้าคุณขายไม่ได้ คุณอาจจะโดนไล่ออก lay off คุณลองคิดภาพนะ ถ้าเป็นพนักงานคนหนึ่งที่เขามีบ้านมีรถต้องผ่อนมีลูกต้องส่ง มีภาระเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นการไล่ออกเนี่ยมันคือหายนะของชีวิตเขาเลย เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางที่จะขายประกันนั้นให้ได้ถูกไหมเพราะมันเป็น KPI เขา มันมีรางวัลมันมีการทำโทษที่มันรุนแรง สำหรับชีวิตเขานั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับในหลายเคสเนี่ยก็คือเขาโกงเลยครับ เขาอะทำการ set up บัญชีไปเอาบัญชีลูกค้าที่เปิด กับธนาคารเปิดกับบริษัทเขาอะเอามาซื้อประกันโดยที่ลูกค้าไม่ได้รับการ แจ้งใดๆ คือปลอมเอกสารขึ้นมาหักบัญชีโดยอัตโนมัติเขาอาจจะเลือกบัญชีที่ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหว เพื่อที่จะ make sure ว่าลูกค้าจับไม่ได้ ถ้าลูกค้าจับได้ก็จะบอกว่าขอโทษทีมันผิด ทางเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาทำแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องแดงขึ้นมา ก็บริษัทก็เสียหายเยอะแยะมากมาย แต่นี่คือสิ่งที่เกิดจาก carrot and stick ส่วนหนึ่งนะครับ ที่มันไป push pressure หรือสร้าง pressure แล้วทำให้คนเนี่ยทำอะไรที่มัน unethical นะ ถัดไปข้อที่ 6 เนี่ยไอ้ carrot and stick คือรางวัลและการทำโทษเนี่ยมันจะทำให้เราติดครับ คืออย่างนี้ฮะ คือทุกครั้งเนี่ยเราไปเอาทุกอย่างมาผูกติดกับเงินเนี่ยนะ ต่อไปอ่ะเขาจะไม่ทำอะไรถ้าเราไม่มีให้เงินเขา ในหนังสือพูดถึงแม้กระทั่งเรื่องของการสอนลูกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะเอิญอ่านมาสักระยะแล้ว แต่เขาบอกว่าถ้าเราบอกให้ลูกไปทิ้งขยะแล้วเราจะให้เงิน 20 บาทเนี่ย ต่อไปลูก expect นะครับ ถ้าไม่ได้ 20 บาทไม่อยากทิ้งนะครับ เพราะเราไปสร้างสารเสพติดให้กับเขา ทุกอย่างต้องเงิน ถ้าลูกตื่นได้ภายใน 8 โมงเช้าให้อีก 20 บาท ก็แปลว่าต่อไปนี้ถ้าฉันตื่นแล้วเธอไม่ให้ 20 บาทนะฉันนอนสายเลยนะ ฉันนอนแบบ เที่ยงเลยนะอะไรอารมณ์แบบนี้ในองค์กรเหมือนกัน ถ้าทุกอย่างมันคือเงินน่ะ คราวนี้เราบอกว่าเอ้ยเราช่วยคิดโปรเจกต์ใหม่หน่อยสิอ่ะเท่าไหร่อ่ะถ้าผมคิดได้แล้วให้ผมเท่าไหร่ แล้วต้องบอกว่ามันผิดตรงไหน เพราะว่าเงินเราจำกัดไงครับ ถ้าเกิดเงินถ้าไม่จำกัดก็ไม่เป็นไรครับ มีเท่าไหร่ก็จ่ายไปครับ แต่ถ้าเป็นโลกธุรกิจผมเชื่อว่าเงินจำกัด ไม่ใช่โลกธุรกิจอะทุกโลกอะฮะ non profit ก็มีเงินจำกัด ทุกอย่างมีเงินจำกัด เพราะนั้นระวังนะครับ การใช้เงินเป็นการสร้างแรงจูงใจอย่างเดียวเนี่ยมัน addictive ก็คือมันติดนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับที่มันเป็นข้อเสียของการใช้ carrot and stick ก็คือการให้รางวัลและการทำโทษคือมันทำให้เราคิด short term ทำให้เราคิดสั้นนะคิดสั้นในแง่นี้คือเฮ้ยฉันไม่สนหรอกว่าองค์กรมันจะอยู่รอดอีก 5 ปีหรือเปล่า ฉันสนว่าปีนี้ฉันได้กำไรไหม เพราะฉะนั้น long term expense ต่างๆ นานาเนี่ยเขาอาจจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะเหตุผลเพราะว่าการตัดทิ้งนั้นเนี่ยมัน มันไม่ได้คือเขาไม่แคร์ใน long term อ่ะเขาแคร์แค่ว่า KPI เขาได้ ในวันนี้ เพราะว่ามันผูกติดกับเงินนะครับ ก็ผมเอาไว้ประมาณนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ยังมีอีกหลายบทเลยนะครับ ผมคิดว่า น่าสนใจแล้วคิดว่าอาจจะเอามารีวิวเพิ่มเติมในอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันมีความครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยในใจผมเนี่ยผมอ่านหนังสือเล่มนี้จบนะผมคิดว่าหลายข้อเลยเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เราพูดคุยกันในคอนเซปต์ของ OKR ผมขอต่อยอดตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คือ OKR เนี่ยมีคนชอบพูดบอกว่าอาจารย์ OKR มันเอาไปผูกติดกับเงินเดือนได้ไหม ถ้าเราได้ OKR 100%เราจะได้เงินเดือนเยอะกว่าคนที่ได้ OKR 50% ไหม ผมไม่เห็นด้วยในเหตุผล 2 ประการ คือถ้าเกิดเราไปผูกติดในรูปแบบแบบนั้นว่า OKR ได้เต็ม 100%ได้เงินเดือนมากกว่า OKR 50%หลักการของ OKR จะถูกพังทลายไปได้เลย เพราะว่าคนจะตั้ง OKR ที่มันต่ำๆให้มันได้ 100%พอตั้งต่ำๆได้ 100%กลายเป็นว่าทุกคนได้ OKR 100%เดี๋ยวเชื่อผมไหมว่าองค์กรก็จะหงุดหงิดว่า เฮ้ย ไม่ได้ที่คุณต้องตั้งให้มันยาก ถามว่าพนักงานอยากตั้งยากไหมก็ไม่อยากเพราะมันถูกผูกติดกับเงินเดือนไง เพราะฉะนั้นพนักงานเขาก็ไม่ยอมตั้งยาก สุดท้ายองค์กรก็มาควบคุมบอกงั้นฉันตั้งให้แกเอง แกไม่ต้องคิดแล้วพอบอกให้คิดทีไรทำแบบนี้ทุกที มันก็กลับไประบบเดิมๆ ซึ่งเราไม่เรียกมันว่า OKR แล้วนะครับ คราวนี้ พอผมบอกว่ามันไม่ควรผูกติดก็จะมีคำถามว่าคนจะทำหรอ ผมก็บอกว่าอย่าลืมนะครับ แรงจูงใจมี 2 ประเภท ไอ้ที่ท่านพยายามจะไปผูกติดกับเงินเดือนเนี่ย ท่านใช้แรงจูงใจที่เรียกว่า extrinsic motivation คือแรงจูงใจจากภายนอก OKR เนี่ยมันต้องทำให้คนอยากทำครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าง่ายนะครับ แต่ลักษณะของ OKR เนี่ยมันคือการมอบหมายให้คนคนหนึ่งมีตัวตนขึ้นมาแล้วนั่งคิดว่า อะไรคือความฝันของเขา แล้วความฝันเขาว่าตอบองค์กรได้ยังไง ตอบ 2คำถามนี้ได้คุณจะได้ OKR ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต่อยอดไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะมาพูดคุยเรื่อง หนังสือต่อนะ ทุกครั้งที่มีคนถามว่าอาจารย์อาจารย์ช่วยบอกหน่อยซิว่า OKR ของหนูคืออะไร OKR ของผมเป็นยังไง ผมทำงานอยู่ฝ่ายกฎหมาย OKR ผมคืออะไรครับ ผมทำงานอยู่ฝ่ายผลิต OKR หนูคืออะไรอะไรเงี้ย คือ มันเหมือนคำถามแบบนี้ซึ่งผมตอบแทนไม่ได้เลยนะ ความฝันคุณคืออะไร คือผมก็ตอบยากนะ ถ้าถาม OKR ผมตอบได้ แต่ความฝันของแต่ละคนเนี่ยเราไม่เคยถามคนอื่นใช่ไหมว่า ขอโทษนะครับ ผมขอถามหน่อยว่าความฝันผมคืออะไร คือคนอื่นเขาจะตอบเราไม่ได้ครับ แต่ผมเข้าใจนะครับ คนถามท่านอาจจะยังไม่ เข้าใจแค่ว่า OKR มันคือ standard อะว่าการฝ่ายผลิต OKR มันต้องมีหน้าตาเหมือนกันอะซึ่งมันไม่จำเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถาม 2คำถามกับตัวเองนะครับ คือความฝันเราคืออะไร แต่แน่นอนเรารับเงินเดือนเขาเราอยู่ในองค์กรเขาก็ต้องถามคำถามที่ 2 ด้วยว่าความฝันนั้นน่ะตอบโจทย์องค์กรได้อย่างไรนะครับ ก็อันนี้เป็น part แรกนะครับ ที่ผมอยากจะมารีวิวหนังสือที่ชื่อว่า Drive นะครับของ Daniel Pink นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ผมจะมาพูดถึงต่อว่า เอ๊ะแล้วจริงหรือที่บอกว่าการจ่ายเงินอย่างเดียวมันไม่ motivate มันมี 7 ข้อที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะแปลว่าเงินไม่ต้องจ่ายหรือเปล่าซึ่งตอบได้เลยตอนนี้ว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราตามมาฟังวันพรุ่งนี้กันต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Nopadol's Story Podcast นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วเราพบกันครับ สวัสดีครับ